แม่มาโป๊กโป๊กตีหม้ออย่างเงี้ยมาแล้วจักปีเนี่ยแม่
50 ปีเหรอ
50 ปี
ใช่
โอ้โหแม่ทำไมแม่ถึงเกิดความรักที่จะตีหม้อทำไมแม่ไม่ยอมไปทำแบบอาชีพอื่นไหมเคยลองไปทำมาไหม
บ่รักอาชีพนี้ตีไปมันเพลินมันสนุกไปมีความสุขไหม
นั่นแหละที่เขาว่าอย่าไปหาตีหม้อนะเดี๋ยวมันจะติดนี่เป็นวิธีการตีหม้อแบบโบราณเลยใช่ไหมคุณแม่
ตีของโบราณขั้นตอนแรกปากเขาใส่ลูกกลิ้งขั้นสองนี่กระโพงขั้นสามหน่วยขั้นสี่ก้น
อ่ะฮะ
เฮ็ดจอมก้น
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สองแล้วเนาะ
ขั้นตอนที่สองเลยนี่ถ้าบ่มีหินดูก็ไม่ไล่มันก็บ่เป็นโพงให้
มันมีวิธีการทำยังไงแม่มันถึงจะเป็นไง
นี่ดิ ตัวนี้ข้างในนี่
อันนี้เขาเรียกเอิ้นอย่างนี่
หินดูตัวนี้ลุกขึ้นตัวนี้รองรับ
กด
นี่รองรับไป
อ๋อตีมันถึงจะแบนขั้นตอนต่อไปเราจะทำไงต่อ
เฮ็ดก้นแล้วก็รออบบัด
กว่าแม่จะตีโป๊กโป๊กโป๊กมาอย่างเงี้ยเขาขายใบจักบาทเงี้ย
อันนี้เจ้าของโรงงานเพิ่นขายใบบนมันใบละ120มันหน่วยสุกมัน
ขั้นตอนนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะ100 กว่าบาทนี่มันก็ถือว่าถูกมากเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ ถูก
การที่เรานั่งตีหม้ออย่างเงี้ยอาชีพเนี้ยมันมีข้อดียังไงบ้างแม่
หนึ่งได้เฮ็ดงานอยู่กับบ้านสองก็ได้อยู่กับหลานสามก็ค่ำมากก็ได้ไปทำกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานกินนี่แหละเลยมีความสุข
แม่ทำอาชีพนี้แม่มีความภูมิใจอะไรบ้างครับแม่
ภูมิใจได้อยู่ได้กินบ่ได้ไปหารับจ้างข้างนอกเลิกงานแล้วก็ขึ้นไปบ้านไกลๆยามเช้ามาก็ลงมายามแลงมาก็รับเงินไป รับเงินไปซื้อกับข้าวกับน้ำสู่เฮ็ดให้หลานกิน
ทำงานปุ๊บโดยเย็นรับเงินเลย
รับเลยรับพร้อมเลย10 หน่วยก็ได้200ก็รับไปซื้อกับข้าวอาชีพนี้อาชีพหลักที่สุดแต่พ่อแต่แม่เลี้ยงมาแต่จบโรงเรียนสัมปสีสำนี้ก็ภูมิใจแล้ว
โอ้ แต่แน่แน่สวัสดีครับเพื่อนๆในยะพาลุยคลิปนี้ EP นี้นะครับแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมอาชีพโบราณนะครับที่สร้างรายได้ได้ดีเคยได้ยินไหมครับอย่าไปตีหม้อเดี๋ยวมันเสียตังค์แต่นี่จะพาเพื่อนๆนะครับมา โป๊กโป๊กตีหม้อแล้วได้ตังค์อาชีพโบราณหาดูได้ยากมากครับตีหม้อแล้วได้ตังค์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับโอ้ยกำลังโป๊กโป๊กอยู่เลยนะคุณแม่เนาะคุณแม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับขออนุญาตหน่อยครับติดไมค์แหน่โอ้ยคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ทำหม้อค่ะ
นี่เป็นวิธีการตีหม้อแบบโบราณเลยใช่ไหมคุณแม่
ตีของโบราณ
คุณแม่แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยว่าแม่ชื่ออะไร
ซื้อแม่ปอก
แม่ปอกำลังโป๊กโป๊กหม้ออยู่
จ้ะ กำลังตีหม้อปกๆอยู่
ไอ้หม้ออย่างเงี้ยเขาต้องใช้วิธีการตีอะแม่
ตี
มันเป็นการโบราณเลยบอก
โบราณโบราณ ตีโบราณล้วนๆเลย
จ้า
บ่ได้ ใส่เคียงแสอะไรเอามือตีออกกำลัง
โบราณโบราณงี้เลย
ออกกำลังเลย
ตีหม้อแบบโบราณแล้วคนตีโบราณไหมแม่
โบราณ
โบราณบอก
แม่น
อายุจักปีแล้วแม่งามอยู่เลยนี่
67
67แล้วบอก
จ้า
คือธรรมะทแมงคล่องแคล่วว่องไวแท้แม่ ผลของการตีหม้อมันเนี่ย
<laughs> อัน ข้อมือมันแข็งดีข้อมือมันแข็งดีแม่น
แมนบอก โอ้ยมีคนก็บอกว่าตีหม้ออย่าไปหาตีหม้อเด้อมันไม่ดีอันนี้ตีหม้อนี่
ดีดี ดี
ได้ดีเนาะแม่เนาะ
จ้าได้ดีได้พ่อได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปอีก
ได้ใช้ด้วยเนาะ
จ้า
แม่มาโป๊กโป๊กตีหม้ออย่างเงี้ยมาแล้วจักปีเนี่ยแม่
50 ปีเหรอ
50 ปี
ใช่
โอ้โห แม่ทำไมแม่ถึงเกิดความรักที่จะตีหม้อทำไมแม่ไม่ยอมไปทำแบบอาชีพอื่นไหมเคยลองไปทำมาไหม
บ่รักอาชีพนี้
คือตีมาตั้งแต่จบป.4 ก็ตีมาไม่เปลี่ยนอาชีพเลย
แม่น บ่รักอาชีพนี้บ่
มันเพลิดเพลินตรงไหนการตีหม้อเนี่ยพ่อ
มัน ตีไปมันเพลินมันสนุกไปมีความสุขไหม
เหรอ
<laughs> ตีไปมีความสุขเพื่อนไปยังไงนี่
นั่นแหละที่เขาว่าอย่าไปหาตีหม้อนะเดี๋ยวมันจะติดโอ้มันเป็นอย่างนี้เลยเนาะแม่เนาะ
มีความสุขเพลินไป
คุณแม่ตีหม้ออย่างเงี้ยหม้ออย่างเงี้ยยังมีคนตีอยู่เยอะไหม
บ่มี
มีแม่ผู้เดียวแล้ว
แม่นเขาหยุดมาแล้วในบ้านนี่เฮ็ดอยู่สองคนเดียวนี่
แม่ครับแล้ววิธีการ จะตีหม้อแล้วได้ดีแบบแม่เนี่ยมันมีขั้นตอนกระบวนการวิธีตั้งแต่เริ่มต้นทำไงบ้างมันมีกี่ขั้นตอนแม่
สี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกปากขั้นสองนี่กระโพงขั้นสามหน่วยขั้นสี่ก้น
อ่ะฮะ
เฮ็ดจอมก้น
มีสี่ขั้นตอน
สี่ขั้นตอน
เริ่มต้นนี่แม่จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกให้ดูได้ไหมเอ่ยแม่
บ่เพราะว่ามัน <laughs>
เพราะว่า
นั่นแล้วมันสายเวลาแล้ว
สายเวลาแล้ว
แม่น
แต่ว่าขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สองแล้วเนาะ
ขั้นตอนที่สองเลยนี่
ขั้นตอนแรกนี่เราจะทำก็คือปาก
ทำปาก
ก่อนปากมันต้องเป็นยังไงแม่มันถึงจะได้
นี่ดินี่ปากมัน
นี่อย่างนี้
นี่ปากมันเขาเรียก
เอามือปั้นเอาเลยเหรอแม่
แม่น
แล้วทำไมมันมีลงมีลายนี่ก็คือต้องพิมพ์ลายมาก่อนเหรอ
อัน เขาใส่ลูกกิ่ง
อ่ะฮะ
ใส่ลูกกิ่งเอา
ลูกกิ้งเป็นลายแล้วก็มาโป๊กโป๊กอย่างนี้
แม่นลูกกิ่ง ลูกกิ่งลาย ใส่ลูกกิ่งเอา
โป๊กโป๊กอย่างนี้เขาเรียกโป๊กโป๊กอย่างนี้เขาเรียกวิธีอะไรนะแม่
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้กระโพง
กระโพง
แม่นถ้าบ่มีหินดูก็ไม่ไล่มันก็บ่เป็นโพงให้
มันมีวิธีการทำไงแม่มันถึงจะเป็นไง
นี่ดิ ตัวนี้ข้างในนี่
อันนี้เขาเรียกเอิ้นอย่างนี่
หินดู
หินดุ
ดูขึ้น
หินดุหินดุ
ดูขึ้น
อ๋อ
คันถ้าบ่มีตัวนี้ดูมันก็บ่เป็นหน่วยใหญ่ให้ได้ มันต้องมีตัวนี้ตัวนี้ดูขึ้นตัวนี้รองรับ
กด อ๋อตีมันถึงจะแบน
นี่รองรับไป นี่รองรับไปนี่
เราก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบนอย่างนี้เนาะ
ใช่
อันนี้ใช้ได้ยังแม่
ได้แล้วนี่ เสร็จแล้ว
นี่คือได้แล้ว
เสร็จแล้วลูกนึงแล้วนี่
โป๊กโป๊กเมื่อกี้นี้ได้แล้วบอก
ได้แล้วนี่
ฮัลโหล
นี่ขั้นตอนหนึ่งนี่
อ๋อ
ต้องเอาใส่แดดบาดนี่
ยังไงแม่
ต้องเอาใส่แดดนี่ใส่แดดแบบนี้
ตากแดดไว้
แม่น มันต้องเป็นขั้นตอน
นี่มาดูที่แม่ตากแดดไว้ตากทำไมอะแม่อย่างเงี้ย
ตากให้มันกล้ามมันเสด็จน้ำมันกล้ามเราก็ไปงุ้มไว้อยังไงนั่นงุ้มไว้อยังไงนั่นงุ้มไว้แล้วพักไว้แล้วอีกประมาณจักครึ่งชั่วโมงก็มาเฮ็ดอีกขั้นตอนหนึ่ง
ตากเพื่อ ก็คือทำก้นอ๋ออันนี้เราต้องกลับไว้ตลอดป่ะแม่
กลับบ่กลับอะไรมันแห้ง
ให้มันโดนแดดตลอด
มันแห้ง
อ๋อถ้าเราลืมกลับแล้วแม่
บ่ลืมบ่ได้
ถ้าลืมแล้ว
บ่ลืม
ไม่ลืมห้ามลืมเด็ดขาด
ทำยาก คันถ้าลืมมันจะทำยาก
มันจะยากเลย
แม่น
มันจะแตกเลยเนื้อมันจะไม่เป็นอันเดียวกัน
แตกเลย บ่เข้ากันบ่เข้ากัน
งานงอกเลยใช่ไหมแม่อันนี้เราต้องไว้นานแค่ไหน
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เรามีจุดสังเกตไหมแม่ว่า
มี
สังเกตว่าไงว่ามันได้ไม่ได้
นี่เด้ นี่เด้นี่มันกามแล้วนี่คำดูคำดูนั่นจะแข็งแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้จับได้ไหมแม่
<laughs> ได้มันจะแข็งแล้วนั่นนี่ถ้าว่าแข็งนี่มันจะวางมือแบบใหม่ๆแบบนี้นี่นี่นี่บ่แข็ง
อ๋อ พอจับได้ไหมแม่
จับเลยจับเลยนั่นแหละมันบ่แข็งมันเป็นลักษณะนั่นแหละ
อ๋อมันจะดูดหนึบหนึบมือครับเพื่อนๆนี่มันจะหนึบหนึบมือเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้มัน นั่นแหละตัวนี้ นั่นแหละ
โอ้นี่ดูการจับหม้อของผมนี่เห็นไหมโอ้
นี่ตัวนี้ไก่จะบ่เอาแล้วนี่
หม้อมันดูดโอ้ยใหม่ๆหม้อมันจะดูดอย่างนี้เองนี่
<laughs> นี่แหละคันว่าแข็ง
ดู หม้อเก่านะแม่ผมขอจับหม้อเก่าหน่อยนะ
จับเลย
โอ้ยหม้อเก่าเหมือนรู้งานอะลื่นเชีย อันนี้มันจะดูดเหมือนมันจะขืนๆเนาะแม่เนาะ
จ้าอันนี้ว่างแล้วอันนี้ว่างใหม่ๆเนี่ยตัวนี้มัน
โอ้ย ครึ่งชั่วโมงแล้วแม่ทำให้ขั้นตอนต่อไปให้ดูได้ไหม
นี่เด้จะทำ
เอาก้นน่ะเอ้ยไม่ใช่ตีก้น
นี่อันนั้นตัวนั้นทำไว้ต้องเอาตัวนี้มาไว้ก่อน
เอาเอ้ยนี่มาดูเลยนี่
นี่ต้องเอางุ้มไว้อย่างนี้นี่นี่
งุมไว้
นี่
ก่อนไว้งุมไว้กี่นาทีนะแม่ครึ่งชั่วโมง
ต้องให้มันเท่ากันสักก่อน จ้าครึ่งชั่วโมง
มันมีอันไหนที่มันทำได้แล้วไหม
ยังบ่ได้เพราะว่า
บ้างไหม
มันต้องล่อเพื่อนมันอยู่นี่ถ้าไม่ชุดล่อเพื่อนมันเพื่อนบ่
อ๋อต้องทำเป็นชุดถ้ามันครบชุดมันจะมาเริ่มตัวนี้ใหม่ได้เลยใช่ไหมแม่
จ้า
ชุดหนึ่งมันมีกี่อันแม่
ชุดละ5 2ชุดก็10
อ๋อแปลว่าเราก็ต้องตีแค่5 ใบพอครบชุดมันก็เวียนมาครบรอบพอดีเลยโดยที่เราไม่ต้องจับเวลาใช่ไหมแม่
บ่เขาต้องจับ
ขอจับหม้อใหม่นะ
เอาจับเลยจับได้เพราะว่ามันสะเด็ดน้ำแล้ว
เอ้ยหม้อเนียนครับนี่ครับวิธีสังเกตนะครับแม่เขาสังเกตเขาไม่ต้องใช้เวลาจับเวลาอะไรเลยนะครับก็ลูบหม้อดูนะครับลูบหม้อถ้าหม้อมันเนียนๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าคันตัวไหนมันกินมันจะออกแข็งจักหน่อยหนึ่งดอก คันถ้าว่ามันแข็งมันก็
โอ้จ้ะ แล้วนี่อะไรนี่แม่
อันนี้ก็อันเดียวกันนี่แหละแต่ว่าปกไว้
อ๋อ หมกไว้
กลัวมันแห้ง
หมกไว้ทำไมอะแม่กันมันแห้ง
มันแห้งมันแข็ง แต่มันแข็งมันทำยาก
อ๋อนี่ก่อนที่เราจะตีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแม่
แม่นแม่น
นี่คือมันยังไม่บองงามเนาะ
นี่ขั้นตอนที่สองนี่
เอาแล้วมันขึ้นรูปมาได้ไงแม่ตอนแรก
ก็อันนี้แหละก็สองอันนี้เด้นี่สองอันนี่นี่นี่
อ๋อขึ้นแบบหยาบๆไว้ก่อน
แม่น
แม่ผมเกิดความสงสัยเนี่ยเราเล่นหม้อไปเล่นหม้อมาเนี่ยเดี๋ยวกลับนู่นกลับนี่ทำไมแม่ไม่ตีทีเดียวให้มันแล้วๆไปเลย
คันว่าแข็งเห็ดบ่ได้
ฮะ
ให้มันแข็งซะก่อนเห็ดได้
โอ้ตีหม้อต้องให้มันแข็งก่อนมันถึงจะทำได้
แม่นคันถ้าบ่แข็ง ถ้าบ่แข็งเห็ดบ่ได้
ถ้าไม่แข็งทำไม่ได้ทำหม้อไม่ได้นะแม่เนาะ
มันจะเสียเลย
โอ้ยนี่นะครับ
แตกมันจะแตกไปเลยนี่ถ้า
เทคนิคการทำหม้อมันต้องให้แข็งก่อนี่ถ้าไม่แข็งมันทำไม่ได้
น มันแข็งนี่ ถ้ามันแข็งเองฟาดแรงๆก็ได้นี่บ่
ถ้าแข็งแล้วก็เอาแรงๆได้เลยถ้าไม่แข็งมันเอาแรงไม่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น เอาบ่ได้เอาบ่ได้
มันเสียเนาะ
เสียของเลยใส่ก็เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไหมแม่ทำเงี้ย
จะว่าบ่เอาหลายเอาไม่เอาวันละ10หน่วยนึงบ่เยอะ
โอ้นี่นะครับผมตีโป๊ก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 
กลัว มันหลายขั้นตอนมันน่าเสีย
แม่ถ้าเราอยากเสร็จไวๆเราตีโป๊ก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 เลยได้ไหม
บ่ได้ต้องเอารายละเอียด
เราทีๆไม่ได้อะเราต้องเริ่มไปตีหม้อเราต้องตีเริ่มไปอย่างนี้เลยแม่
บ่ นี่เอารายละเอียดเอาอยากนี่
อ๋อ
เวลา
เอ้าแม่มันก็ต้องตีเป็นรอบรอบไปอย่างนี้ดิ
รอบนี่แหละ
อันนี้แม่ขึ้นรอบนี้เนาะ
รอบนี้ก็จิไปเฮ็ดกระพวงบัด
แล้วก็ไปรอบตรงนี้เนาะโอ้ครับผมแม่ถ้าเราทำก้นเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไงต่อ
เฮ็ดก้นแล้วก็รออบบัด ถ้าอบอย่างเดียว
ครับ ก็ต้อง รวมกันไว้แล้วค่อยเข้าเตาอบที่
แม่น
เห็นอยู่นั่นใช่ไหมแม่
แม่น
แล้วเข้าทีหนึ่งกี่ใบแม่
เป็น100 200พุ่นแล้ว
โอ้100 200เลย
แม่น
โอ้โห
คันของน้อยกับ400-500พุ่นแล้ว
จ้าก็คือเป็น100 ใบเลยเนาะกว่าจะอบทีหนึ่ง
เนี่ยมันเยอะ คันของใหญ่ก็บ่ได้หลาย
เอ้าอย่างนี้แปลว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าตู้อบเลยเราพักรอเพื่อนมันก่อนได้ใช่ไหมแม่
รอ
รอได้กี่วันเนี่ยแม่
หลายวันอยู่
อ๋อกี่วันก็ตามเถอะแต่ว่าจบกระบวนการก็คือต้องไปผ่านเตาอบใช่ไหม
หลายวัน แม่น กาว่าจิเต็มเตาเผาเพิ่นยังค่อยเอาเข้า
เตาเผาใช่ไหม อืม
ถ้าบ่เต็มเพิ่นก็บ่เอาเข้า
ถ้าเราไม่ผ่านเตาเผาเนี่ยแม่แล้วเอาเราไปใช้เลยมันใช้ได้ไหม
บ่ใช้บ่ได้มันเปีย โดนน้ำมันเปีย
แปลว่า โอ่งที่จะออกไปใช้งานได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านในเตาเผานี่เลย
ผ่านอบก่อนผ่านอบก่อน
ผ่านการอบก่อนเนาะ
แม่น
ถึงจะใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ก็ออกบ่ออกมาสีแดงใช้ได้สีนี่มันใส่บ่ได้
จ้า จ้า
โดนน้ำหน่อยๆก็เปีย
แม่แล้วขอถามจริงๆเหอะกว่าแม่จะตีโป๊กโป๊กโป๊กมาอย่างเงี้ยมันแล้วเสร็จมาแล้วเนี่ยเขาขายใบจักบาทเนี่ย
อันนี้เจ้าของโรงงานเพิ่นขายใบบนมันใบละ120มันอยู่ในสุกมัน
ประมาณใบละร้อยกว่าบาท
120พุ่นแหละ
โอ้ครับผมขั้นตอนนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเนาะ100 กว่าบาทนี่มันก็ถือว่าถูกมากเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ ถูกอยู่
แล้วไอการที่เรานั่งตีหม้ออย่างเงี้ยอาชีพเนี้ยมันมีข้อดียังไงบ้างแม่
ดีดีอะไรวะนี้
อืม
หนึ่งได้เฮ็ดงานอยู่กับบ้าน
อ่า
สองก็ได้อยู่กับหลาน
อืม
สามก็ค่ำมากก็ได้ไปทำกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
อื ม
เลยมีความสุข
เลยไม่เคยเปลี่ยนอาชีพ 50 ปีโป๊กโป๊กหม้ออย่างเดียวเลย
บ่ เปลี่ยน
โอ้โหนี่ก็เป็นมือวางอันดับหนึ่งเลยดิ
บ่เปลี่ยน
แม่เงี้ย โอ
บ่เปลี่ยนเฮ็ดอ้ยู่จัง
รู้สึกมีความรักความภูมิใจกับอาชีพนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่แล้วถ้าอนาคตถ้าเกิดคนเขาไม่นิยมใช้หม้อตัวนี้แล้วเนี่ยแม่จะวางแผนชีวิตข้างหน้ายังไง
ลูกสาวตีเป็น แต่ว่าเมื่ออายุไขแม่ลูกสาวก็จะขึ้นมาตีหม้อ
อืม อืม
เพราะว่าลูกสาวก็ฝึกเป็นแล้ว เขาเฮ็ดงาน
อ๋อแปลว่าแม่ปั้นไว้แล้ว
แม่นเขาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
แม่มีความเชื่อแน่นอนว่ายังไงคนเราก็ขาดหม้อไม่ได้
บ่ต้องเฮ็ดคือเก่า
ได้เนาะเราจำเป็นต้องมีหม้อไว้แน่นอนมีไว้ใช้เนาะ
จ้ะ เฮ็ดคือเก่าเพราะว่า
อืม
คนเขาใส่โบราณก็ใส่
อ่าแม่ทำอาชีพนี้แม่มีความภูมิใจอะไรบ้างครับแม่
ภูมิใจได้อยู่ได้กินเฮ็ดอยู่กับบ้าน
อืม อืม
แล้วก็ได้อยู่กับหลาน
อืม
บ่ได้ไปหารับจ้างข้างนอกเลิกงานแล้วก็ขึ้นไปบ้านไกลๆเดินไปไกลนี่บ้านแม่ไปไกลๆนี่ยามเช้ามาก็ลงมา
อื ม ครับ
มาเฮ็ดจังซี่แล้วยามแลงมาก็รับเงินไป
อืม
รับเงินไปซื้อกับข้าวกับน้ำสู่เฮ็ดให้หลานกิน
ทำงานปุ๊บโดยเย็นรับเงินเลย
รับเลยรับพร้อมเลย10 หน่วยก็ได้ 200ก็รับไป้ซื้อกับข้าวอาชีพนี้อาชีพหลักที่สุดแต่พ่อแต่แม่เลี้ยงมาแต่จบโรงเรียนสัมป4สำนี้ก็ภูมิใจแล้ว
อื มโอ้ โอ แล้วอีกที่สำคัญเนี่ยได้สืบฐานวัฒนธรรมจากรุ่นพ่อแม่เราเนาะได้แบบอนุรักษ์ไว้เนาะให้ลูกให้หลานได้ดูอีกเนาะ
วันอาทิตย์วันเสาร์นี่แม่จบป.4 ก็เฮ็ดเลยวันอาทิตย์วันเสาร์พ่อกับแม่ฝึกหัดให้ลูกก็สอนให้แล้วเป็นแล้วอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อืม อื มครับ
เมื่ออายุไขแม่วันไหนเขาก็ลงมาอยู่บ้าน
อืมมีผู้สืบทอดต่อไปอืม
นั่นแหละ แม่นมีอยู่แม่สอนไว้แล้วฝึกไว้แล้วลูก
จ้า เอาแม่อย่างนี้ถ้าแบบมีเด็กรุ่นใหม่เขาเล็งเห็นว่าการที่ตีหม้ออย่างเงี้ยเขาอยากจะอนุรักษ์ไว้เนาะแม่เนาะเขาอยากจะมาขอเป็นลูกทรงลูกศิษย์ลูกหาอีกคนนึงอยากจะสืบสานเนี่ยแม่จะยินดีแบ่งปันถ่ายทอดไหมแม่
ได้คือกันแต่ว่าต้องเสียค่าฝึกต้องฝึกให้แต่งขันห้าผู้เด้บ่ได้ฝึกธรรมดาเด้
อืม จ้า แต่งขันห้าอ่ะบอกเงื่อนไขเลยว่ามีอะไรบ้าง
นั่นแล้ว แต่งขันห้าฝึกแข่งขันห้าสอนผู้เด้
ต้องมีขันห้ามาแบบเปล่าๆหนูอยากเรียนไม่ได้ต้องตั้งใจแล้วก็เอาขันห้ามายก
แม่น บ่ที่มาเรียนตะปากบ่ได้คันเรียนตะปากมันบ่เป็นง่ายแล้วก็สอนยากอีกต่างหากอันนี้คันคนไหนตั้งใจแต่งขันห้าขึ้นครูแล้วมันที่เล่นดินตลอดเลยเล่นดินจะทำดินเล่นดินบ่อยากวางมือเลยล่ะมันสนุก
มันจะติดเลย
มันแล้วคนเด็กน้อยมันมักเล่น
แล้วฝึกนานไหมแม่กว่าจะเป็น
อุ้ยนานนานบ่เป็นง่ายปานใดได้นานอยู่
ประมาณสักกี่เดือนถึงจะเป็นแม่
โอ้ย2 เดือน 3 เดือนบ่เป็นดอก
เอ้าตีหม้อป๊อกๆเงี้ย
บ่เป็น
2-3 เดือนก็ไม่เป็น่
บ เป็นยาก
อ๋อ
แต่นี่แม่ตาป.4ยังได้ซ้ำนี่นะนี่อายุ67ได้ซ้ำนี่
อ๋อแปลว่าเห็นคนเขาทำนี่เหมือนมันดูง่าย
เฮ็ดง่ายแต่ว่าเวลามาบ่าย
แต่ว่าทำจริงๆยาก
นั่นมันบ่คือแล้ว
โอ้
แต่ยิบไปซื้อก็แตกแล้วนี่คันคนบ่ชิน
ครับผมโอ้
ก็ลองตีแล้วจักหน่อยเถอะคันบ่แตกไปเลย
ปา
นะ
น นะครับแล้วถ้ามีคนสนใจอยากเรียนรู้เนี่ยเขาจะมาติดต่อได้ที่ไหนบ้างเนี่ยนี่บ้านอะไรแม่
อันนี้บ้านวังถั่วตำบลวังชัย
อำเภอ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
จ้า
มาติดต่อกับแม่โกงเด้อเจ้าของโรงงาน
จ้ามีเบอร์โทรให้ติดต่อไหมแม่
เบอร์โทรเจ้าของโรงงานเพิ่นแม่ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับเดี๋ยวทีมงานจะขึ้น เบอร์โทรให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
ผู้ใดอยากมาฝึกมาหัดกันมาเรียนดินว่าต่อไปผู้ใดอยากมาเรียนดินมาฝึกก็มาหาเจ้าของโรงงานเพิ่น
ครับ ครับ มาติดต่อได้เนาะเขามีให้สัมผัสวิถีเนาะว่ามันยากมันง่ายไงเนาะแม่เนาะ
แม่ติด จ้า
หรือถ้าอยากจริงจังก็ อีกทีหนึ่งเนาะ
จ้า อยากเฮ็ดแบบไหนทำแบบไหนมาติดต่อกับเจ้าของโรงงานเพิ่นเลย
ครับ จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่ให้มาชมนะครับวิธีการ ตบหม้อเนาะ
จ้าจ้า
ตีหม้อเนาะแม่เนาะแบบโบราณโบราณเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ขอบคุณมากครับผม
จ้า
นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เป็นอาชีพที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับทุกวันนี้แทบจะไม่มีอาชีพนี้ให้เห็นอีกแล้วนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นแค่เป็นหม้อนะครับแต่ยังไม่เคยเห็นวิธีการตีว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์นะครับเพื่อสืบสานนะครับการตีหม้อแบบโบราณนี้ไว้นะครับเผื่อใครสนใจจะได้มาอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านั้นจะมีอะไรดีๆนะครับก็ติดตามช่องแนวทางเกษตรเก็บความรู้ไว้นะครับแล้วเจอกัน EP หน้าเด็ดแน่นอนครับผมไปครับ